ช่วยด้วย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  คุณอย่าห่างผมคุณอย่าห่างผมห่างเดี๋ยวตายกัน
อ่าฮะ ผมจะอยู่เกาะคุณกินไปตลอดครับ
เกาะกินคุณไม่ใช่เหรอ
<laughs> อะไรเนี่ย คุณเต้นมาอยู่ไหนวะอื้อหือตกใจ
ไม่บอกใครไปบอกหรอวะ
เอาแล้วมายืนอยู่นี่ทำไมครับ
ไปดิคุณได้เร็วลงมาดิ
โอเค
เลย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 
โอเคโอเค go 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 Hunter เอ้ย Boomer อือหือ
คุณโดนอะไรวะน่ะ
ให้โดนอะไร
เลยครับ เคยเลยดิผมรอพวกคุณอยู่
รอ ไม่ต้องรอก็ได้นะครับ
เรา เร็วเร็วเร็วอย่าหยุดอย่าหยุดไปเร็วเร็ว
ทางไหนวะขึ้นบนเลยตรงเข้าไป
ลงล่างครับ
ว้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วตัวหนึ่ง
ไหนวะ
แรก
ออกมาข้างนอกแล้ว ไอ้นี่แม่งหล่ออ้วกนี่หว่ะ
โอ้ย คุณนอน
เราบอกคุยตายห่าแล้ว
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอเค
ข้างหน้ามีอะไรสักอย่างครับ
เฮ้ยมาฮีลให้กูอะไรเนี่ย
ตัวอะไร
โอ้โหระเบิดดังตูม คุณนนท์ไหวไหมครับ
ไหวครับ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ทันว่ะ โอ้ไม่ทันว่ะโอ้
คุณเป็นตัวอะไรเมื่อกี้จ็อกกี้อะ
จ็อกกี้ครับผมเป็นแมงมุมครับ
ว่าแล้วใครมาโดดเกาะหัวกู
ผมเป็นสไปเดอร์แมนตัวหนึ่งครับเมื่อกี้
สไปเดอร์แมน
ก็ skin ผมเป็นแมงมุมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์ใน Minecraft
เฮ้ย กูโดนอะไรเนี่ย
ช่วยหน่อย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 ทำไมกูต้องไม่
โอ้ โห
เฮีย
โดนรับคอทุกครั้งเลยวะ
เตลนนท์ลุกขึ้นมา
ทำไมกูไม่โดดไม่เข้าใจทำไมกูไม่โดดวะ
ใช่ใช่ทำไมคุณไม่โดด
เรียรี
รออีก4 วิ
เมื่อกี้คุณเติ้ลใช่ไหมเฮ้ย
นั่น
ไม่ใช่ วิชไม่มีสปาวให้ครับ
คือไม่ ยังไม่ยิงคนเต้นเลยสักครั้ง ใครยิงกูวะกูอยากรู้จังเลย
ผมเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ย Boomer
ไปแล้ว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  ผมต้องทำให้คุณตายใช่ไหม
คุณเติ้ลอย่าอยู่เอ้ยคุณพีอยู่กับที่ดิไปเร็ว
โอเคจ้า
โดนกอดแล้วโดนกอดแล้วช่วยหน่อย
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
บอกก็อยู่ห่างกันคุณก็ไม่ฟังผมเลย
ไม่อันนี้ไม่คนละตัวนะครับ
คุณนอนลุกขึ้นมา
เนี่ยมีคนนึงอะอยู่ในนั่นอะ hunter ผมเห็นอยู่
Smoker ใครโดนวะน่ะ บิส
ลิ้นยาวพี่พาย
ไปต่อเร็ว อย่ายิงรถนะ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 
คุณจะกระเพกกระเพกกระเพกอย่างนั้น
อย่ายิงรถนะอย่ายิงรถนะ อย่ายิงรถนะอย่ายิงรถนะ
เอ้ยตบจังเลยข้างหลังเนี่ย หน่วยเอาข้างหลัง
ไปไหนดิ โอ้ Charger
โอ้ยโอ้บุต
ยิงรถนะยิงรถนะยิงรถยิงไปแล้วครับ
โอ้ย กูไปกู
ยิงไปแล้วครับ
โอ้โหเกือบตาย กดฮิวตัวไหนนะ
เฮ้ยพวกคุณทำไมไม่ยิงรถมายิงรถเลยแน่จริงอ่ะ
จะยิงทำไมล่ะ ฮิวแป๊บหนึ่ง
อ้าวตายเลย
ใครตายครับ
เย้
ใครตายเหรอ
คือบอกให้ใหญ่อยู่ห่างกันก็ไม่ฟังเลย
ไม่พังเลย
ขอบคุณครับ
<laughs>
ปิดประตูเอ้ามีคนโดนดึง
ออกมา
เอาสองตัวเลย
ไอ้สัส
<laughs> เละแน่เละ
ช่วยหน่อยดิปืนกลทำไมคุณไม่ใช้อ่ะ
เละ
กนที่
เละ
เรียบร้อยคุณกลับไปเลยคุณเข้าไปเลยคุณเข้าคุณเข้าคุณเข้าดิ ตายตาย100%ตายเข้าดิเข้าไม่ต้องยิงไม่ต้องเข้าปิดประตูเลยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
รอดปะวะไม่รอดวะ อ้าวรอดด้วยเว้ยแต่กู
หลอดว่ะ
โอ้ได้น้อย
ก็เต็มหลอดอยู่ดีวะ <laughs> กูเต็มหลอดอยู่ดีวะ
โอ้ย
เต็มหลอด
<laughs> ฆ่าไปสามตัวเอง
แม่งเอ้ย
อื้อหือ
เห ลือพี่
น่าหยิบ
โคตร
ตัวเดียว
ครับ
โหดเลย คุณเติ้ลเขาโหดจริงคุณเติ้ลระวังตัวไว้นะ
ไม่ผมเล่นโหมดนี้บ่อยอะไม่ใช่อะไร
ตาแล้ว
<laughs> เล่นกับฝรั่งบ่อยจนชินแล้วอะ
ฝรั่ง
คือโหด
แล้วมังคุดแตงโมอะไรอย่างนี้ไม่เล่นนะครับ
ไม่ครับ
ถ้าคุณเล่นแบบงูอย่างนี้อีกนะครับ ผมรับรองเลยครับคุณตกบันไดแน่
ทำไมอะ ฮะ
ตกบันไดเออทำไมครับ
เกี่ยวอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
<laughs>
อืม VSF for now มันจะสรุปอะไรนักหนาเนี่ยอ้าว
เยี่ยมกูเป็นคนแล้วรอบเนี้ย
คุณนนท์อยู่ไหนอะ
อยู่ไม่ไกลจากพวกคุณหรอก
โอเคงั้นเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆนะ
Spitter ว่ะ
ไหนวะ
เฮียกูลงมาทำไมเนี่ยเฮียกูลงมาทำไมเนี่ยโอ้
อื้อหือ
ขึ้นก่อนแล้วกันขึ้นไม่ได้ลืมเลย อยากฮิวอ่ะนะแป๊บนึง <laughs> อีกไม่กี่นาที
โอ้
ก็พี่ครับไม่น่าทำอย่างนั้นเลย คุณไม่รู้เหรอเพื่อนผมมันโหด
สั่นเนียนๆแล้วนะ
ผมขอโทษ
คุณนนท์อยู่ไหนวะ
อุ้ย จ็อกกี้ว่ะ Charger ว่ะสองตัวเลยว่ะสามว่ะ Spitter ว่ะ
คือ
เย้ประสานงานกันดีครับ วิ่งก่อน
สังกัดกันดี
โอ้ตก
เอาลงไปนอนเลยเหรอ
ดาวโดนสามตัวรุมงั้นก็ดาวเดียว
ใกล้ๆเหรอ
เอ้ยเร็วอย่าให้เขาไอ้นี่ดิโอ้
ไม่ทันแล้ว
เล่นกันไม่เป็นโปรเลย
ไม่ทันแล้ว
หิวแล้ว
เหมือนผมเคยจะเล่นโหมดนี้นะ
<laughs>
คุณก็ทำเลยนะสิเดินวนไปวนมาทำไมนั่นน่ะ
เกิดไม่ได้ไงแถวเนี้ย
ไม่คุณต้องไปหาที่ลับที่มันลับตาคนนะครับ
คุณต้องไปเกิดแถวอื่นดิ
ได้ ลากมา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 
ลากมงลากมาเลยล่ะ
ได้ปะวะ โอ้โห
ไม่ได้มีเก็บอาวุธไปอาพิษมาวะลืม <coughs> เพื่อนกูแม่ง ประชิดกูจริงเลย ป้องกันจัง แต่ก็ดีนะ ตาย ตายไป ตาย
คุณนนท์ทำอะไร
ตาย ตาย
ก็ไม่รู้สิ
ไปแล้วไปแล้ว
พวกเราเล่นกันนิ่งมากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยโดนดึง ดึงไม่ออก
นี่คุณ
ดึงไม่ออกเลยนะ
นนท์แม่งมีทางลับ
ทำไมคุณมึงดึงกูไม่ออกวะเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
Boomer
โอ้
ตายด้วยตายด้วย
เห็นได้ไงวะ
ตายด้วยไม่เห็น Smoker อีกตัวหนึ่งข้างหน้าเนี่ย
แม่ย้อย โอ้ Smoker
ข้างหน้าจ็อกกี้มาตัวนึง
ขอตัวอะไรที่มันตัวเล็กๆได้ไหม
โถ่เอ้ย
โอ้ย
support ดีทีมผม แทงมาว่ะ
ยู
อีพี่พีชัวร์ <laughs> กูว่าแล้ว
อ้าวตายเลยเฉย
กูว่าแล้ว ว่าแล้วแม่งต้องพีชัวร์
อะไร วะทำไมมันตายง่ายตายเย็นอย่างนี้
โอ้ยโดน Spitter ไอ้เหี้ยลงมา
อ้าว
แทงมาอีกแล้วใครมาวะน่ะ
คุณนนท์ เดินโดนลากไปเฮ้ยคุณนนท์ไม่โอ้ย
นนแทงเหรอคุณนนท์
โอ
แท้งเหรอ
คุณนนท์ไม่
เฮ้ยทำไมคุณนนท์ฆ่าทำไมคุณนนท์ไม่ฆ่า Hunter วะ งงเลย เอาสกูตึบเลย
อืมทุบ ทุบทุบ
อะไรเล่า
ทุบ
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า
ทุบ ทุบ ทุบ
อ๋อ
ดาวก็3คนแล้วแพ้ชัวร์เลยรอบเนี้ย
อืม
เย้
อืมเอาให้ตายเอาให้ตาย
เฮ้ย
อย่าให้ช่วยดิคุณโหคุณพีไปไหนเนี่ย
ตายไปนานแล้วครับไม่ต้องห่วง
จ็อกกี้มาอีกชิบหาย
โอ้โอ้โอ้
Boomer ระเบิดไป เราจะทำอะไรก็ทำหนู ฮิวเยี่ยมเลย เยี่ยมกู๊ด ปีเตอร์
โอ้โห
อุ้ยดาวอีกแล้ว
อื้อหือ
ดาว4 คนนะ
โคตร
<laughs>
เนี่ยแหละความสามารถของผมครับ
<laughs>
เป็นการหลอยแนบเนียนทำไมพวกคุณไม่ขึ้นเลยวะ
เออ อะไรวะหรือ
สิ
ผมก็ว่าผมฆ่าได้เยอะนะ
ไม่ขึ้นเลย
อ๋อผมยังไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวดูผมบ้างดูผมบ้างเดี๋ยวรู้เลย
ไม่ไม่เลิกแล้วงอนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ทุย
อย่าอยู่ห่างกันสิอย่าอยู่ห่างกันสิ
ขนาดนี้เลยนะ
เออ
ไอ้นั่นอะไร
ระวังคุณเติ้ลเขาหล่อยเก่ง เห็นอะไรบอกกันด้วยลงไปเลย
นะว่าเขา เฮ้ยคุณนนท์
ฮะ
มันอิด
โอ้ขอบคุณครับ
เห็นอะไรบอกกันด้วย แม่งบอกจริงว่ะ
Spitter Spitter ใคร
ผมว่าเราแพ้แล้วแหละ ผม
นั่นนะสิ ทำไมรอบเราบอทมันเล่นไม่ดีเลยวะ
เออ
โอ้ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
คุณเติ้ลแม่งมี cheater แน่
มีเชี่ยอะไร กูอัดเกมนี่มันมี cheater ยังไงวะ
ๆใครนำครับ เอ้ยกูเห็นอะไรแบบๆวะนั่นไง เห็นอะไรวิ่งไปด้านขวาได้แหละ แต่ด้านขวามันตันนี่แหละ เฮ้ยตกใจมาฮิวกูอะไรตอนนี้เนี่ย อือหือฮิวได้ถูกเวลามากไอ้บอท
โจ๊กเกอร์มา เดินต่อดีครับเดินต่อเดินต่อ
แป๊บนะ นี่ไง คุณนนท์รอด้วยครับเอ้ยอือหือ
ทำไมเราฆ่าคุณเติ้ลเขาไม่ได้เลยวะ
ยังไม่เกิดไง <coughs> ให้ผมเกิดบ้างแล้วกัน เดี๋ยวรู้
เกิดมา
เอ้ย
เชี่ย อุ้ย
เข้ามากันสิครับรออะไรกันนะบอกอย่าอยู่ห่างกัน
เดวิดคิงโอเคครับ
เดี๋ยว
เอ้า ไปนู่นซะละ
มานี่มานี่มานี่
Nice.
บอกว่าอยู่ห่างกันขึ้นมาสิครับ
เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เอาเฮียทำไมมันไม่ อ๋อมันต้องที่ขวาโดดไม่ใช่เหรอ ลืม
คุณอะไร มีเสียงแมลงวันด้วย นั่นอะไรน่ะ ทำไมมันลุกเป็นเปลวเพลิงอย่างนั้น เปลวเพลิง เปลวเพลิง I don't get the เปลวเพลิง คุณรู้สึก
มาแล้ว
พื้นมันสั่นสะเทือนไหม
รู้สึกครับ มาแล้วครับ
มาจากไหนวะ
ฝั่งโน้นครับ
เจอแล้ว
คุณเติ้ลเป็นเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณเติ้ล
ผมทุบไม่ได้วะ เอ้ยได้แล้ว
ฆ่าดิครับรออะไรล่ะยิงตาจริง
อ้าว
โอ้โหโดนอย่างนี้ตายครับดาวครับไปคุณเติ้ลชนะเลยทำไมบอทมันโหดอย่างว่าฝั่งคุณอะดูดิ
ไม่รู้
เฮ้ย
แบบคอมโบกันโคตรโหดอะแบบ เกินไปเกินไปโอ้โห
เกินไปเกินไป
นี่
เรียบร้อยจบอ่ะ
เกินไปเกินไปบางทีเกินไป
ยอมจีจี เออเกินไปอ่ะ
ออกไปออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
<laughs>
เยอะไปแล้วเยอะไปเยอะไป
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเติ้ล
แบ่ง
โอ้แบงกแรง คือซอมบี้แม่งตบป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 บ
คือแบบ น้ำตาจะไหลอ่ะบอกตรง
ขอแชร์นะครับ
อะไรวะ
GGWP for this game
<laughs>
End game this please
NKPC เอ้า ตอกกี้
I can play this game because it's very suck.
เย็ดเจ
You can change mode game.
โอ้โห
No
จะไปเล่นเกมโหมดอะไรล่ะครับ
I don't know because
หมด หมดหมดธรรมดาไม่
I can play mode game this mode game.
ไอ้แค่
โอเคโอเคอย่างนั้นก็จบอัดกับการกับเกม
จบการอัดครับ
กับการจบนั่นแหละจบอัดกับการนั่นแหละ
กบการอัด
จบอัดกับเกม Left 4 Dead นะครับผมกับโหมด Versus นะฮะ
เดี๋ยวการอัดเดี๋ยวการอัดว่า ไม่ต้องข้ามก่อนต้องข้ามอ๋อ
อ๋อได้มาเจอกูหน่อยดิ
ไม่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 อ้าอย่าเอออย่าเปิด
โดนล้อด้วย
เหี้ยไข่หัวหน้ากูไม่สนใจ
อ้ว
กูจะร็อกเพื่อนกูยิงดินี่
อ้วกเออโอ้โหคุณอ้วกไม่โดนอ่ะโอ้
<laughs>
โอ้คุณวีแม่งดอยโคตรอ่ะ
อยู่เลยไม่เป็น
คุณเข้าไปอ้วกใกล้ๆเดี๋ยว
ไปไหนแล้วไปไหน
มันอ้วกไม่ได้วะ
ไปอยู่ใกล้ๆมันดิ
แล้วไปไหนแล้ว
กันไปอยู่ใกล้ทำไมไม่ไปอยู่ใกล้ๆมัน
ดาบกูสีม่วงด้วยเอามา
แม่ก็กะให้คุณดึงมาแล้วอ้วกใส่ไงแต่มันดึงไม่ถึง
ดาบกูสีม่วงด้วยมาดิ
ตายมึงตายโดนจ็อกกี้ลากแล้วเอ้าเอ้า อย่าละลูกน้อง
ฮันเตอร์อะไรนะ
เออกดอะไรกระโดดอ่ะทำไมผมไม่กระโดดอ่ะ
ขี้ขวา น่าจะขี้ขวา
มันไม่กระโดดอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องแรงก่อนวะ
ก็ไม่รู้สินะ
เปลี่ยนปืน
ครับ
ไปดิ
เฮ้ เฮ้
อ๋อกดผิด เย่
อืม
เอ
ไฟบอมมีด้วยวะ บอมมีด้วย ไฟบอมไฟบอมอยู่นี่โอเคไปมุ่งหน้าต่อไป
โอ้
ตายห้า
<laughs>
ไม่
แย่ยอ
ไม่ ไม่
ไอ้
คุณเต้นขี้โกงคุณเต้นขี้โกงคุณเต้นขี้โกง
ใครมาอ้วกใส่กูวะ
ตัวนี้ก็
คุณเต้นขี้โกงคุณเต้นขี้โกง
ใครมาโกงมาโกงแถวนี้ล่ะ
คุณเต้นขี้โกงคุณเต้นใช้ซีดโอ้
ชีสที่
เออ
ไม่
อะไรล่ะ
ไม่เตอร์แน่
มาชงมาชีสอีก กูเล่นดีๆนะ มันต้องเรียกว่าฝีมือครับเล่นมานาน มีฝีที่มือเลยอะเล่นนานขนาดนั้นอะ
เหรอครับ มันจะพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลย
เดี๋
ลุยเลย
ยวเข้าตา ไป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 
กูว่าแล้วไอ้สัตว์ว่าแล้วว่าแล้ว
เออ
อ๋อโอ้โหคุณไม่โดนจับวะ
ว่าแล้วไอ้สัตว์ กูว่าแล้วไอ้สัตว์
ทำไมไม่โดนจับวะผมก็อาจจะไปฟังง่ายโอ้ย
กูว่าแล้วไอ้สัตว์อะไรข้างหลังกู
ก็ไปดาวอ่ะแล้วผมก็จะดาวแล้วแหละไม่ดาวด้วย
ไม่ลดมันเลือดไม่ลดอ่ะ
ไม่ลดด้วยนะ
ไอ้ยักษ์หลัง
มีตัวอะไร
ตัวอย่างนี้ป่าวะ
จังหวะนี้จังหวะนี้
ทำอะไรสักอย่างเดียว
ฉันต้องทำอะไร โอ้โห
บูมเมอร์ เพื่อนกูโหดปะล่ะ บังหน้า3ตัวเลย ป้องกันยิบหายอ่ะ กูรอดแล้ว นึกว่ามีควันบุหรี่เลย Spitter มาอีก
สวยสวยสวยทำดีทำดี
ใคร
กริ่งดัง
กรีด กรีดอันนี้ไม่ใช่เหรอแล้วเลข5เหรอวะ ฮิวดิโอ้ยชนกูอีก ฮิวไป
เอ้ากำลังจะพ่นเลย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิลูอิส อ้าวเห็นเสร็จแล้วไปวิ่ง
เพื่อนแม่งโหดชิบหาย มัน cheater แน่ๆ
มาชงมา cheater เหี้ยอะไรกัน เพื่อความมั่นใจครับ
มอคา
<coughs> ได้ยินเสียง Smoker สักตัวหนึ่ง
เอ้ยตัวนี้มัน ทำไมกูขยับไม่ได้ล่ะอ้าวกูเกิดมาแบบติดบั๊กด้วยมึงอ้าวเอาเข้าไป
bye bye ครับ นั่นไงมาละ Smoker Smoker มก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  Smoker
ให้ผมจับทำไมผมเล่น Smoker จับไม่ได้อะ
ไม่แน่ใจครับโอ้กูติดอะไรเนี่ยอ๋อ
หรือมันไกลเกิน
น่าจะใช่ครับ เพราะมีกรณีที่ผมทำเมื่อกี้อยู่ไกลเกินจับไม่ได้ Come on dude อ้าวตาย
ทำไมต้องขึ้นมาอยู่บนนี้กันด้วย
ขึ้นสะพานแล้วลงสะพาน ตัวเหี้ยอะไร ตัวเหี้ยอะไร
โอ้
โหเอ้ยกำลังจะหนีเลย
ชิตเตอร์ไม่มี
มีแต่เทรนเนอร์ใช่ไหม
เทรนเนอร์ก็ไม่มี
คุณพีทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
ไม่ ให้โหลดไว้ครับเทรนเนอร์
กำลังรอจังหวะ
ไม่ผมไม่ใช่ผมไม่เล่นสายนานๆละสายเทรนเนอร์ ตัวเฮียอะไรมาอีกอะ จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้อะจ็อกกี้เหรอจ็อกกี้เหรอ
จะกระโดดเลย
คิวเฮีย ข้างล่างโดนวะ
ดาบคาตานาเอาฟันเลย
จากสีม่วงซะด้วยนะของผมอะในจอ
มันพ่อพ่อตบมันตบมัน
ศูนย์หมดวะ กูลงมาทำไมเนี่ย กูเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ศูนย์หมด จ็อกกี้เฮ้ยจ็อกสโมเกอร์ หลบ เชี่ยมสวยงามพวก
มากินโซอี้โซอี้เหรอโซอี้เหรอ
พีเหรอพีเหรอ
มันลุมกูกันหมดแล้ว จะลากโซอี้ไปตัวเดียวเลย โซอี้แม่งตื่นแหละ ตบมันลูกพ่อ
คุณโนไม่เงียบเลยวะ เฮียเยอะเยอะเกิน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ให้เวลาหน่อยได้ไหมฮะ ฮะ
คุณพีเอาเลยคุณพีเอาเลยคุณพี
ยิงไปพวกสวย Boomer ล่ะ Boomer ปาไม่โดนด้วยนะ ฟันแม่มเลย รำคาญ
เออ <laughs> เอาแล้วลงมากันทำไมเอาเนี่ย
อ๋อมันตกครับอีโซอี้โดนจับไง
โซอี้ โอ้นั่นมัน
เอาเลยเอาเลยคุณพี
เอาไงเกิดไม่ได้แม่งมองเห็น ตัวนี้มันทำอะไรได้วะทำจริง อืม
Smoker โหดึงไม่โดนเอ้ยยิงดึงไม่ไกล โอ้ Boomer โอ้ หลบมือ
ตบมันตบมัน โอ้โหทำไมต้องมาเกิดตรงนี้วะ
ผมมาไกลยังเนี่ย
ทำไมเสียงเด็กร้องเลย
ใครมาว่าข้างบนวะ Spitter Smoker
โอ้หนีไม่ทัน จ้ะ
สมชื่อจริงว่ะ Smoker แม่งเอ้ยควันเยอะเกิน
อันเนี้ยคือ อันนั้นเดินกระเพกกระเพกอะเรียกกันนั่นเดียว อืม
มาแล้วสัตว์
อืม
ตรงไหนวะไอ้ลูอิสอยู่ตรงไหนวะ ลูอิสหายว่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรตายตัวเดียว ไม่เป็นไรตายตัวเดียวไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ปล่อยมันไป
เหี้ยแม่งเลย
ตาหน้าพูดแค่ไม่มีใครอีกคนนึงนะฮะ ผิดทางอีก สองตัวเลยอ๋อ หลบมา เพื่อนตีดิ เหี้ยควันเยอะว่ะ สองตัวนี่เป็น Smoker สองคนเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อแค่ Smoker มันเกิดมาเยอะแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ
ฟันเยอะไป <laughs> ฟันเยอะไปบางที โอ้โหตัว โอ้ควันเยอะไปบางที จะตายแล้วในฟานซิสเนี่ยนะ <laughs> ตายยังวะ อ๋อ เดินกระเพกกระเพกกันหมดแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs>
มาแล้ว
จู้ไม่โดนด้วย
เรื่องเมาส์สั่น
อืม
จบดีเงี้ย
<laughs> โอ้ลุมสกรรมเอื้อเอื้อเอื้อ ถีบมันกระทืบมัน กระทืบมัน
กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมัน
กระทืบมัน
กระทืบมันกระทืบมัน
นั่นแหละกระทืบมันกระทืบมันจูสเตอร์มาอีกเรียบร้อยทำไมไม่ขึ้นเลยวะ
จบ <laughs>
อะไรวะ
พอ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 
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเจ็บ
ยังไงกูก็ชนะใช่ไหมจบใช่ไหม
ไม่เยอะ
ยอมแพ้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 
ว่าใส่ทีนึงอะแหละ
เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ